นั่นสิฮะ
ครับ
คุณผู้ชมครับทุกอาชีพของเราเนี่ยมีเกียรติเท่ากันแล้วเราก็ควรจะให้เกียรติทุกคนซึ่งกันและกันนะคุณผู้ชม
ฮะ อืม
อย่าไปว่าเขา
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะรปภ.เนี่ยนะฮะพนักงานส่งของจะไปส่งของให้กับคนแต่เผอิญเป็นวันหยุดไม่มีคนรับต้องการจะไปฝากกับรปภ.
ค่ะ
แต่รปภ.ไม่รับเพราะเป็นกฎว่าห้ามรับฝากของ
ใช่
ถูกคนส่งของด่าสาดเสียเทเสียสุดท้ายด่าเขาว่าปัญญาอ่อนครับ
มีไหม เราพอถามหน่อยของไม่ได้
อ้าว แล้วเขาบอกว่าไม่ให้รับของไง
แล้วไม่ต้องจ้างหรอกรอพอ
อ้าว
ไม่ได้
ก็เขาปิดไงแล้วพวก
ฮะ
เขา
ไม่ใช่เขามีหน้าที่เนี่ยดูเวลาเขาไม่อยู่ใช่ไหมคือเฝ้าของฝากของ
ใช่
แล้วมันนั่งอยู่เนี่ยมันจะหายได้ไงของถามเนี่ย
ไม่ อ่า
ยาอ่อนนะ ไม่ต้องใช้หรอกรอพอ
อ้าวแล้ว
คือแต่ละที่เนี่ยมีกฎระเบียบไม่เหมือนกันแต่ผม่ถามคุณผู้ชมหน่อย
ใช เออ
คิดว่ารปภ.รับฝากของได้ไหม
เออ
ในยุคซื้อของออนไลน์เฟื่องฟูแบบนี้
ค่ะเออจริง
อืม อย่างหมู่บ้านผมเนี่ยเขารับ
ครับ
ก็ถือว่าช่วยกันแต่บางที่บางแห่งโรงงานบริษัทบางคอนโดเขาก็ไม่รับ
คอนโดดิฉัน
บางที่มันมีปัญหาแบบนี้ไง
เออ
คอนโดดิฉันไม่รับค่ะ
ใช่ไหม
หาย
ใช่
แล้วของมันแพงรปภ.ก็
รับผิดชอบไหวเหรอ
เอออันเนี้ยมันก็ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันคุณผู้ชมเขาบอกว่าโอ้โห ไปด่าเขาปัญญาอ่อน
เนี่ย
รปภ.ก็อ้าว
ที่เนี่ยผู้จัดการที่เนี่ย
ทำไมมาว่าเขาอย่างนี้ล่ะ
อย่างนี้ก็สวยดิ
นะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแถวหัวหมากกรุงเทพนะฮะจริงๆแล้วคลิปนี้รปภ.เขาเป็นคนถ่ายเพราะเขาอัดอั้นตันใจเหลือเกินนะโดนด่าโดยที่เขาก็ทำตามหน้าที่ตัวเองก็เลยเอาระบายลงโซเชียลแล้วบอกว่าพนักงานขนส่งเนี่ยเสื้อแดงๆเนี่ยไปส่งพัสดุข้างในคือหนังสือนะแต่พอดีร้านมันปิดเพราะเป็นวันหยุดจะเปิดก็วันจันทร์นั่นแหละฮะรปภ.ก็บอกว่าเอาวันหยุดนะพี่ส่งของไม่ได้นะพี่พูดดีๆนะ
ค่ะ ค่ะ
แค่นี้แหละโดนบ่นยาวเลย สาดเสียเทเสียแถมพูดแบบไม่สุภาพอีกขออนุญาตอ่านตามที่เขาโพสต์นะฮะ
ครับ
มึงรู้ไหมเนี่ยน้ำมันรถกูเนี่ยกี่บาท ไปไปมามาที่นี่เนี่ยเดี๋ยวก็บ่นไปนะฮะไม่รู้ว่าเขายังไงนะฮะรปภ.ก็พยายามชี้แจงว่ามันก็ไม่มีใครเซ็นรับของให้เอามาวันหยุดไง
อืม
ถ้าของข้างในไม่ครบเสียหายใครรับผิดชอบล่ะ
ค่ะ
อีกอย่างนายจ้างเขากำชับแล้วว่าห้ามรับของฝากทุกกรณีถ้าเกิดร้านปิด
เออก็
คือเขาทำตามหน้าที่เขา
ค่ะ
นะฮะรปภ.เขาก็โอดโอ้ยผ่านโซเชียลกันไปบอกว่ามันผิดมากตลอดที่ผมทำอาชีพรปภ.เนี่ย
ค่ะ
ผมก็ทำหน้าที่ของผมที่นายจ้างเขามอบหมายให้อ่ะ
โหสงสาร
น่าสงสารเนอะนะถ้าผมรับของไปเนี่ยผมก็ถูกนายผมตำหนิอีกอ่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาบอกว่าผมไม่ใช่ขอทานหรือไปขโมยของของใครทำไมต้องด่าผมขนาดนั้น
ฮะ
นะฮะชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วเห็นใจรปภ.ครับทำหน้าที่ของตนเองเป็นอย่างดีแต่ก็โดนด่าแบบนี้แนะนำนะชาวเน็ตแนะนำให้รปภ.เจ้าของคลิป ไปแจ้งต้นสังกัดของบริษัทที่ส่งของเสื้อแดงๆเนี่ยให้อบรมพนักงานจะได้ไม่ไปแสดงกิริยาไม่สุภาพแบบนี้กับใครเขาอีกแล้วก็ให้เข้าใจระเบียบของแต่ละร้านแต่ละ
อืม
คอนโดหมู่บ้านว่าเขามีแบบไหน
ค่ะ
อืม
ถ้าเขาห้ามรับก็คือห้ามรับ
ต้องเข้าใจเขาด้วยเนาะใจเขา
ใช่
ถูกต้อง
ใจเรานะคะ
ใช่ครับ
คืออย่างช่วงโควิด -19 แรงๆนะคอนโดผมเนี่ยนะครับไปรษณีย์เอกชนเนี่ยทางนิติบุคคลขอไม่รับเลยนะ
อ่า อ่า
เพราะไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีเชื้อโรคอะไรมาจากไหนอันนั้น
อ๋อ ใช่
จับ
มันก็เป็นเหตุผลของเขา
คือมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมในกล่องพัสดุเนี่ยเป็นยาเสพติดใช่ไหมคะคนรับเนี่ยเดี๋ยวจะซวยเอา
อะไรแบบนี้
นะฮะ
ลองเข้าใจคนอื่นเขาบ้างนะครับ
ครับ